ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนางอารี ลิ้มวัฒนกิติ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังน้ำเย็น สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว นำโดยดร.กันตโชติ สหพัฒนสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว นางชูชีพ ไวยกสิกรรม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอตาพระยา และนางอาภรณ์ เลิศกิจคุณานนท์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสระแก้ว กศน.อำเภอวังน้ำเย็น ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของศูนย์ราชการอำเภอวังน้ำเย็น หมู่ 2 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สามัคคี มีจิตอาสา วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา กศน.อำเภอวังน้ำเย็น จัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนรู้เท่าทันเทคโนโลยี ประสานเครือข่าย ร่วมจัดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอวังน้ำเย็น เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 636 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานว PA 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จากการดำเนินงานเกี่ยวกับการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่ 4 ติดต่อกัน ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก สมศ.ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านเกณฑ์ตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่ตั้งไว้ 70%มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปี 2564 ถึงปี 2568 จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน.และสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว และรายงานผลการดำเนินงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมชี้แจงวางแผนพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่ครบองค์ประกอบ และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา และปรับปรุงหลักสูตรทุกๆ 2 ปี มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง สามารถจัดการเรียนรู้ได้จริง และเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NNET สูงกว่าระดับประเทศในทุกระดับชั้น สถานศึกษามีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร โดยแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา และรายงานผลการนิเทศ จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนครูทุกคน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูได้วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อนำผลจากการวิเคราะห์ มาออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 สนับสนุนให้ผู้เรียนเข้าร่วมการประกวดโครงการประยุกต์ในศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว จนได้รับรางวัล มีรายงานนิเทศการจัดการเรียนการสอน ต่อผู้บริหารและจดบันทึกการประชุมประจำเดือน ครูมีสื่อที่เหมาะสมทันสมัยสำหรับนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการชั้นเรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์ ได้แก่ โปรแกรม ITW51 ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน HIT สื่อหนังสือเรียน Roll Up เป็นต้น ครูมีความรู้ในการใช้สื่อและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง คุ้มค่า มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศการใช้สื่อ และรายงานผลเพื่อนำมาปรับปรุงในการส่งเสริมสนับสนุนต่อไป ครูและบุคลากรได้ผ่านการอบรมพัฒนาความรู้สำหรับใช้ในการเรียนการสอน มีการดำเนินการตามแผนนิเทศภายในสถานศึกษา การนำผลการนิเทศภายในมาปรับปรุง เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู และนำมาวางแผนพัฒนาครูและบุคลากรในปีถัดไป ส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา กศน.อำเภอวังน้ำเย็น อยู่ในระดับดีเพิ่มขึ้นทุกปีงบประมาณ ครูมีการทำวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนละ1เรื่อง สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้80%ครูได้นำผลการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เช่น ผู้เรียนมาพบกลุ่มไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว จึงใช้วิธีการเยี่ยมบ้าน เรียนรู้ผ่าน Google Classroom สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้80% 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการดำเนินการตามคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการประเมินผลการบริหารจัดการสถานศึกษา และรายงานผลการบริหารจัดการสถานศึกษา ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกภาคเรียน ใช้เป็นแนวปฏิบัติและจัดโครงการบรรลุตามเป้าหมาย ครบทุกกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกๆด้าน สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน และกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของสำนักงานกศน.แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามประเมินผล และรายงานผลให้ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาทราบ และนำผลไปปรับปรุงเพื่อวางแผนการทำงานในภาคเรียนถัดไป พัฒนาจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรกศน.อำเภอวังน้ำเย็น ได้ไปเยี่ยมบ้านผู้เรียนเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสม แนะแนวการศึกษาต่อ โดยมีสถาบันการศึกษาในพื้นที่และนอกพื้นที่จังหวัดสระแก้ว มาให้ความรู้สงเคราะห์ผู้เรียนในรายที่มีความยากจน จัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก ทุนการศึกษา จัดการศึกษาให้กับผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ในการได้รับการศึกษา เช่น ผู้พิการ ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นิเทศ ติดตาม การดำเนินงาน และรายงานผลการนิเทศ เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนการดำเนินงานต่อไป 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานกศน.จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2565 จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผล คณะทำงานตามโครงการทุกโครงการ มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารงานและจัดการเรียนการสอน ประกอบด้วย โปรแกรมทะเบียนนักศึกษา ITW51 โปรแกรม eBudget โปรแกรม eOffice ระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ สำนักงานกศน. DMIS การจัดการเรียนรู้โดยใช้ Google Classroom และโปรแกรมระบบสารสนเทศ และดูแลช่วยเหลือผู้เรียน SIT มีการตรวจสอบกำกับ ติดตาม การปฏิบัติงานของครูและบุคลากร โดยการนิเทศตรวจเยี่ยม และรายงานผลให้ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้เกี่ยวข้องทราบ จัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้หน่วยงานราชการ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดการเรียนรู้ ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น จัดการเรียนรู้หลักสูตรเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ และหลักสูตรตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นต้น และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรการสร้างรับรู้เทคโนโลยี และรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษามีการทำบันทึกข้อตกลง MOU กับแหล่งเรียนรู้ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ในสไตล์กศน.จังหวัดสระแก้ว ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็น ผู้บริหารและครูมีการเข้าร่วมประชุมและวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่าย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่ายเพื่อจัดการเรียนรู้หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิชาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่อง ธนาคารใบไม้ ณ แหล่งเรียนรู้ คนรักป่า ตำบลคลองหินปูน มีการติดตาม การประเมินผล และรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับเครือข่าย สถานศึกษามีโครงการจัดประชุมองค์กรนักศึกษา และจัดตั้งองค์กรนักศึกษาทุกปีการศึกษา มีศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา และครูแนะแนว จัดทำเนียบภูมิปัญญา ทำเนียบเครือข่าย ทำเนียบแหล่งเรียนรู้ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ เช่น แปลงสาธิตศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้องสมุดประชาชน กศน.ตำบล และบ้านหนังสือชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง IDP เข้ารับการอบรมศึกษาหาความรู้ที่ทันสมัย เช่น เข้าร่วมประชุมสภาการศึกษา ศึกษาผ่านช่องทาง YouTube ฝึกการอ่าน พูดภาษาอังกฤษด้วยตนเอง อย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อภาคเรียน นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ศึกษาหาความรู้ มาพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษา โดยถ่ายทอดความรู้ เทคนิค และวิธีการให้กับครูและบุคลากรทุกคน แนะนำให้คำปรึกษาเพื่อนผู้บริหารในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ผู้บริหารและครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ณ ที่ประชุมผู้บริหาร ครูและบุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว มีนวัตกรรมน้ำเย็นโมเดล ที่จะนำมาใช้ในการบริหาร การจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย และเผยแพร่ให้หน่วยงานสถานศึกษาอื่น ๆ